สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ คาดการณ์ราคาอ้อยเบื้องต้น ปีการผลิต 2564/2565 บริษัท Czarnikow ลดปริมาณการผลผลิตอ้อยของไทย ปี 2564/2565 ลงเหลือ 93.7 ล้านตัน ลดลงจากปริมาณการคราวก่อน 6.3 ล้านตัน เนื่องจากชาวไร่ยังคงปลูกมันสำปะหลัง เพราะความต้องการที่แข็งแกร่งจากจีน ผลผลิตอ้อยต่อไร่ในปีการผลิตนี้ คาดว่าจะอยู่ที่ 10.15 ตันต่อไร่ เพิ่มขึ้นจากปริมาณการคราวก่อน 0.72 ตันต่อไร่ ถึงขณะนี้ประเทศได้รับน้ำฝน 518 มิลลิเมตร เพิ่มขึ้น 20% จากค่าเฉลี่ย 30 ปี และเนื่องจากฝนยังคงตกต่อเนื่อง คาดว่าในปีนี้จะได้รับน้ำฝน 1,600 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นผลดีต่ออ้อย ราคาอ้อยเบื้องต้นในปี 2564/2565 จะเพิ่มขึ้น ทำให้ชาวไร่อ้อยเพิ่มการลงทุนในเครื่องมือและปุ๋ย เพื่อให้ผลผลิตอ้อยต่อไร่สูงสุด คาดว่าผลผลิตน้ำตาลในปี 2564/2565 จะอยู่ที่ 10.3 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 2.74 ล้านตันค่ะ ก็เป็นการคาดการณ์ราคาอ้อยเบื้องต้นปีการผลิต 64/65 นะคะ จากสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือสาขาเอราวัณค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปข่าวสาร ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ